สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำไข่ทรงเครื่อง เมนูนี้เป็นเมนูสร้างอาชีพสำหรับวันนี้คนที่ดูใครจะทำกินหรือทำขายก็ได้ วิธีทำง่ายๆ รสชาติอร่อย พร้อมบอกเทคนิคนึ่งยังไงไม่ให้ไข่แตก พร้อมแล้วไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ ไข่ไก่เบอร์สอง สิบสอง ฟอง ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผงปรุงรสรสไก่ หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา น้ำเปล่า สี่ช้อนโต๊ะ เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมไข่ไก่มา ซื้อมาก็ให้เรานำไปล้างทำความสะอาดเปลือกไข่ให้เรียบร้อย แล้วก็เช็ดให้แห้ง อันนี้แจ็คล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเตรียมกะละมังมา วางกระชอนลงไป ปูทับด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็นำไข่ไก่มานะครับ ใช้ด้านนี้ของมีดกระเทาะเปลือกไข่ เศษเปลือกไข่เขาจะร่วงลงไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกรองอีกทีนึง พอกระเทาะเปลือกไข่ได้แบบนี้แล้ว ให้เราเตรียมไม้แหลมมานะครับ เสียบเข้าไปในไข่ แล้วก็คนครับ คนแบบนี้เพื่อให้ไข่แดงเขาแตกนะครับ พอคนจนไข่แดงแตกแล้วเนี่ย ก็เทออกมาได้เลยครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้จะทำให้เราเทไข่ออกมาได้ง่าย ทำแบบนี้ให้หมดเลยนะครับ พอเราเทไข่ออกหมดแล้วทั้ง สิบสอง ฟอง เราก็เก็บเปลือกไข่ไว้นะครับ ส่วนเศษไข่ที่ติดอยู่อย่างนี้ก็ให้แคะออกด้วย แล้วให้เรารวบผ้าขาวบางขึ้น ใช้มือบีบไข่ออกมา ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ให้เราปรุงรสได้เลย ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไป ตามด้วยผงปรุงรสรสไก่ พริกไทยป่น และสุดท้ายน้ำเปล่า ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็พอได้แล้วครับ เดี๋ยวแจ็คจะนำไข่เนี่ยหยอดกลับลงไปในเปลือกไข่เหมือนเดิม ก็ให้เรานำไข่มาใส่ในขวดที่บีบได้แบบนี้นะครับ เวลาบีบใส่ในไข่จะได้สะดวก แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ บีบไข่กลับลงไป ใส่ไม่ต้องเต็มมากนะครับ เพราะว่าเวลานึ่งเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีก ใส่ประมาณแค่นี้ก็พอได้แล้วครับ พอหยอดหมดครบทุกลูกแล้วเราก็ไปนึ่งกันได้เลยครับ แจ็คก็ได้ตั้งน้ำไว้รอแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ให้เราลดไฟลงเป็นไฟอ่อน ในหม้อซึ้งแจ็คก็ได้วางถ้วยตะไลไว้นะครับสำหรับวางไข่ แต่ถ้าใครมีซึ้งใหญ่สามารถนำแผงไข่ลงไปวางแทนได้เลย แล้วก็นำไข่มาวางได้เลยครับ พอวางไข่ลงไปหมดแล้วก็ให้เราปิดฝา นึ่งทิ้งไว้ในไฟอ่อนแบบนี้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ในระหว่างที่เรานึ่ง ยี่สิบ นาที ทุกๆ ห้า นาทีเราต้องมาเปิดฝาเพื่อระบายความดันในหม้อ ถ้าเราไม่เปิดฝาทุกๆ ห้า นาที ไข่ของเราจะแตก นี่คือเทคนิคเลยนะครับ ที่จะนึ่งไม่ให้ไข่แตก ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ให้เราปิดแก๊สแล้วก็เปิดฝาครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลย ในระหว่างที่เรานึ่ง ยี่สิบ นาทีเนี่ย แจ็คก็ทยอยเปิดฝาทุกๆ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวรอให้ไข่เย็นตัวแล้วเราไปเสียบไม้กัน พอไข่เย็นตัวลงแล้วแจ็คก็นำมาใส่ในแผงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้มีดตัดส่วนเกินของไข่ออก แบบนี้ครับ แล้วเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบได้เลย วันนี้แจ็คใช้ไม้ขนาด สิบคูณสาม นิ้วนะครับ เสียบเข้าไปได้เลย ให้ทะลุแบบนี้เลยนะครับ พอลูกบนสุดเราไม่ต้องเสียบให้ทะลุแล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียบต่อจนหมดเลยนะครับ พอเสียบเสร็จหมดแล้วเราก็นำมาปิ้งได้เลย ปิ้งในไฟอ่อนๆแบบนี้เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ให้เขาเกิดกลิ่นหอม อืม คอยพลิกกลับไปกลับมาด้วยนะครับ พอเราปิ้งผ่านไปครบ สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย ไข่ของเราก็เกิดกลิ่นหอมแล้วนะครับ แล้วก็แห้งแล้วด้วย นำขึ้นได้เลย พอเริ่มอุ่นๆเราก็มาชิมกันได้เลยครับ อืม นี่นะครับ แกะเปลือกได้เลย โอ้ ร่อนดีนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อในกันครับ นี่ โอ้โห สวยมากๆ ชิมดูครับ อืม อร่อยเลยครับ รสชาติกำลังดี ไม่ต้องปรุงเพิ่ม กลมกล่อมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไข่มีกลิ่นหอมมากๆ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ จะทำกินหรือทำขายก็ได้ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ